ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อนุทินเผยครม.ไม่กังวลไม่มีแผนสำรองปมนะครับศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนายกรัฐมนตรีก็อย่างที่บอกนะครับก็หลายๆคนก็เป็นห่วงหลายๆคนก็ไปถามพรรคร่วมรัฐบาลว่าเอ๊ะการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนับวินิจฉัยนะครับคุณสมบัติของนายกเนี่ยจะเป็นยังไงมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยยังไงก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็ต้องนะครับแน่นอนครับในการให้สัมภาษณ์ผมเชื่อไม่มีใครบอกนะครับว่าเป็นกังวลหรือเป็นไรนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เป็นห่วงไม่กังวลไม่มีแผนสำรองยังไงก็ไม่ก็เชื่อมั่นว่าถ้าจะผ่านไปได้แต่ก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะให้ประชาชนจับจ้องและจับตากับรัฐบาลชุดนี้นั่นก็คือเรื่องของการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ว่าทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนหรือเปล่างบประมาณต่างๆเนี่ยเอาไปใช้อย่างเหมาะสมหรือเปล่าเอาไปใช้อย่างสมเหตุสมผลหรือเปล่าหรือว่านโยบายต่างๆเนี่ยเป็นการทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่ามีการใช้ประชาชนมาอ้างหรือเปล่าบอกว่าทำเพื่อประชาชนแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ทั้งหมดจะไปตกอยู่ที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มก้อนใดก้อนก้อนหนึ่งหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลนี้สำหรับผมนะครับมุมมองสำหรับผมว่ารัฐบาลนี้นะครับไร้ประสิทธิภาพไร้ปัญญาไร้สมองเพราะเอาแต่กู้กู้กู้เพื่อจะเอามาแจกเท่านั้น แล้วบอกมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้เพดานหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นสูงอย่างมากนะครับอย่างมากแทนที่จะลดหนี้เพดานสาธารณะลงกับกู้เพิ่มให้ติดหนี้เพดานขึ้นไปแล้วบอกว่าเป็นเพราะหนี้ครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นคำว่าหนี้ครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นเกิดจากอะไรรัฐบาลเคยไปดูไหมหนี้ครัวเรือนเกิดจากอะไรรัฐบาลตอบคำถามตรงนี้ได้หรือเปล่าอย่าบอกนะครับว่าหนี้ครัวเรือนมันเกิดขึ้นมาเองนะครับหนี้สาธารณะรัฐบาลเป็นคนสร้างให้ประชาชนหนี้ครัวเรือนประชาชนเป็นคนสร้างเองใช่หรือเปล่าแล้วทำไมประชาชนถึงสร้างหนี้ครัวเรือนเองนะครับนี่ต่างหากที่คือปัญหาที่แท้จริงรัฐบาลเคยมองเห็นปัญหาตรงนี้หรือเปล่าหนี้สาธารณะนะครับรัฐบาลเป็นคนสร้างให้ประชาชนหนี้ครัวเรือนประชาชนเป็นคนสร้างเองวันนี้นะครับจะทำให้หนี้ครัวเรือนลดก็ต้องไปปรับปรุงนิสัยของประชาชนเองใช่หรือเปล่านะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ทำเนียบรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์กรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง สี่สิบ สมาชิกวุฒิสภายื่นตรวจสอบคุณสมบัติเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่นายกต้องชี้แจงตามกระบวนการ เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยมีแผนสำรองรับหรือไม่อนุทินกล่าวว่ายังไม่มีอุบัติเหตุอะไร การบริหารราชการแผ่นดินยังดำเนินไปได้ตามปกติการทำงานของพรรคร่วมก็ยังเป็นหนึ่งนะครับน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ต้องกังวลอะไรเกินเหตุเมื่อถามอีกว่าศาลรับคำวินิจฉัยเช่นนี้กระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลหรือไม่อนุทินกล่าวว่าขอเรียนว่านะต้องเชื่อมั่นรัฐบาลรัฐบาลชุดนี้รัฐมนตรีทุกคนทำงานอย่างหนักและทำตามนโยบายของพรรคตัวเองรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีสนับสนุนนโยบายซึ่งกันและกันยืนยันว่าไม่มีเกียร์ว่างและข้าราชการประจำก็ทำหน้าที่ไม่มีเกียร์ว่างอย่าไปคาดเดาอะไรเกินไปนะครับตนไม่กังวลใดๆนั้นนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามอีกว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเพื่อไทยยังกุมเกมอยู่หรือไม่อนุทินว่ายังไม่เหตุเกิดนั้นถามว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เนี่ยจะมีใครคิดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เท่าที่ผมคุยและเจอกันในงานต่างๆไม่มีใครมานั่งคุยกันว่าจะทำอย่างไรดีหรือเตรียมแผนสองแผนสามอย่างไรยังไม่มีตอนนี้ยังมีแผนหนึ่งเดียวคือเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่ง อนุทินกล่าว เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่านายกรัฐมนตรีได้ไปปรึกษาวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีถือเป็นการกังวลของเศรษฐาใช่หรือไม่อนุทินกล่าวว่าตนก็ปรึกษาวิษณุเวลามีอะไรสงสัยเรื่องข้อกฎหมายอยู่เป็นประจำท่านก็พร้อมให้ความแนะนำหากท่านให้ได้นะครับเป็นเรื่องปกติที่ผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์และเป็นที่พึ่งเวลาใครมีปัญหาก็ไปปรึกษาส่วนจะตัดสินใจยังไงอยู่ที่เจ้าตัวเมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามถึงตำแหน่งฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลที่ว่างนะครับมีแนวคิดที่รัฐบาลจะชวนวิษณุมาร่วมงานหรือไม่นะครับอนุทินกล่าวว่าตอนนี้ต้องแล้วแต่นายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครม.เป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็เป็นนะข้อมูลของคุณอนุทินนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าบอกว่าเฮ้ยครม.นี้นะครับรัฐมนตรีนี้ทำงานเพื่อประชาชนลองบอกให้ผมฟังหน่อยนะครับตรงไหนครับที่ทำเพื่อประชาชนเพราะรู้สึกว่าครม.นี้นะครับเป็นครม.ที่ไร้ประสิทธิภาพไร้ผลงานและไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเลยมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ